สวัสดีจ้ามาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วจ้า ตาชนบทมาอีกแล้ววันนี้มาเก็บแบล็คเบอรี่อีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> อย่าเบื่อนะเพื่อนๆอย่าเบื่อถ้าคนไหนเบื่อถ้าคนไหนไม่อยากดูก็ข้ามไปแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าเพราะว่าอะไร เมื่อวานยายตาบอกว่ายายตาจะไม่พามาเก็บแล้วเนาะเมื่อวานเลยวันไหนเมื่อวานนะเนาะ ว่าเดี๋ยวยายตาจะมาเก็บคนเดียว ทีนี้พอดี มีเพื่อนคนหนึ่งคอมเมนต์มา ยายตาบอกแล้วว่า ขอมายายตาจัดให้ <laughs> มีเพื่อนคนหนึ่งเขาบอกเขาขอมาก็บอกว่าให้ ให้ยายตาพาไปเก็บอีก เนาะ เขาบอกให้ให้พาไปเก็บอีกเออ บอกแล้วว่าขอมายายตาจัดให้ไม่เป็นไรจัดให้ได้ <laughs> วันนี้จะมาเก็บแบล็คเบอรี่ รอบที่สามรอบที่สามเพื่อนๆยายตาจะไปทำน้ำผลไม้อีกนั่นแหละ อันเก่าก็จะหมดพอดีเลย เนาะ ยายตาก็จะไปล้าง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  ล้างล้างล้างเสร็จแล้ว ไอ้นี่มันจะออกรสชาติเปรี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวยายตาจะเอาบีทรูท เดี๋ยวยายตาจะเอาบีทรูทมามาต้ม มาต้มแล้วก็ เอาน้ำเขามาผสมกับอันนี้เนาะ บีทรูทรสชาติเขาจะออกหวานนะเพื่อนๆน้ำบีทรูทเขาจะออกหวานแต่ก็ไม่ถึงกับหวานมากหรอกแต่ว่าก็ มีมีมีวิตามินสูงมีวิตามินสูง กินเพื่อสุขภาพ <laughs> ไม่ไกไม่ได้กินเพื่อความอร่อย <laughs> เนาะ เยอะแยะเลยเพื่อนๆมาเด้อ เนาะไม่น่าละเพื่อนๆถึงอยากเก็บยายตาก็อยากเก็บเหมือนกันนะดูเว้ย สวยเนาะ อันนี้ยายตาดูในกล้องดีกว่า <laughs> ยายตาไม่มองผลไม้ยายมายายตามองตามกล้องเหมือนเพื่อนๆเนาะ <laughs> เห็นตรงเห็นตรงไหนมันสุก <laughs> ไม่ใช่หรอก <laughs> เนาะ นี่ ยายตาใช้ความสามารถนะนะ ทุกทุกครั้งที่มาเก็บก็คือ เก็บ <laughs> เก็บมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ยายตาเห็นเห็นนกเขามาขโมยกินแล้วแหละเมื่อกี้นะ ยายตาเดินมาเขาบินออก โอ้ยชิมพริก ชิมน้ำพริก ปลาร้าว้ายแซ่บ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  เดี๋ยวเก็บข้างล่างก่อน แล้วข้างบนค่อยไปเก็บกัน เอาล่างๆก่อน นะวันนี้ขอมายายตาเอาแบบเอาแบบ เอาอะไรนะแบบ อืมแบบชัดๆเลย เนาะ เอาแบบเก็บชัดๆให้เพื่อนๆดูเลย นี่คือการเก็บแบล็คเบอรี่ <laughs> จม ร่วง อืม อันนี้ทำให้เพื่อนที่ขอมานะ คนอื่นไม่ดูก็ คนอื่นก็ถ้าเบื่อก็ไม่ต้องดูก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า ไหนๆยายตาก็จะมาเก็บแล้วก็เก็บให้ดูอีก หรือไม่เพื่อนๆบางคนสนใจก็ดูได้เนาะว่ายายตาดูยายตาเก็บรอบที่สามแล้วมันเหลือเยอะแค่ไหน เนาะ รอบที่สามรอบที่สาม เอาเอาเอาแถวแถวข้างล่างก่อนข้างบนเดี๋ยวค่อย ข้างบนเดี๋ยวค่อยไปเก็บเขา เนาะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเด้ออย่าตามมองแต่ผลไม้ อย่าตามมองแต่ผลไม้ กล้องอยู่อีกด้านหนึ่ง ที่อื่นๆยังไม่สุกเลยเว้ย ตู้ยายตาเต็มแล้วเพื่อนๆแกะจะเอาไว้ไหนแกะ <laughs> เอ้ยแกะยายตาจะเอาไว้ไหน ข้างล่างก็เก็บได้ไม่เป็นไรเพื่อนๆบ้านยายตาไม่มีหมาไม่มีแมวไม่มีอะไรหรอกบ้านยายตานั่น เก็บกินได้ แต่เราก็ไปล้างน้ำอีกทีนึงไม่เป็นไรหรอก ไม่เหมือนบ้านเราเนาะมีแต่เป็ดไก่อะไรเต็มไปหมด ไปอีกข้าง ไปอีกข้างหนึ่งดูนี่ เกือบเต็มแล้ว โอ้ย นี่ แล้วพี่ตาดำพอเก็บผลไม้นี่นะเพื่อนๆดำตอนนี้นะ ตอนที่ยังไม่เก็บไม่ดำนะ ถ้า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  เขามันแพงเพราะอะไรเพื่อนๆอันนี้นะมันแพงเพราะว่าเวลาเก็บนี่มันเก็บ มันมันต้องใช้คนเก็บเนาะใช้คนเก็บมันช้าแต่คนอื่นเขาเก็บเขาไม่ได้เก็บเหมือนยายตาเด้อเขาค่อยๆเก็บ เพราะว่าเวลาเราไปขาย มันจะช้ำเพื่อนๆ เขาต้องค่อยๆหยิบ ค่อยๆจับค่อยๆดึงเนาะ ไม่เหมือนยายตาเพราะยายตาเก็บ ไปดำน้ำผลไม้เนาะ เก็บเองเก็บเองกินเองนะเราไม่ได้เก็บขายเนาะเราก็ ดึงดึงดึงเอา ไม่ต้องมาคอย ระวงระวัง โอ้ยร่วง นี่ยายตาขอพักก่อน พักไหมเพื่อนๆเฮ้ยเนี่ยพักคนอื่นก็จะหาว่าอยากเก็บอีก มาเก็บให้ดูไปเลย เก็บให้ดูไปเลยเนาะคลิปนี้ขอ ขอเก็บอย่างเดียวนะ ยายตาไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจะมาพูด ตั้งใจจะมาเก็บ โอ้ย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  เอาตะกร้าก่อน อืมดูข้างล่างนี่ ยายตาจะให้ดูยายตาไม่เก็บโอ้ดู อันนี้ไม่เก็บดีกว่ามัน มันเยอะแล้ว ปล่อยเขาไว้บ้างละ เก็บมั่งเก็บมั่งทิ้งมั่งแล้วกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเยอะแยะเนาะ เก็บแค่พอกินเหมือนองุ่นเหมือนกันเลยเพื่อนๆ องุ่นก็เยอะ องุ่นยายตาก็เก็บไปไว้ทำน้ำผลไม้นั่นแหละ แช่แข็งไว้ แต่น้ำผลไม้ยายตายายตาก็บอกแล้วทำอย่างที่ยายตาทำนั่นแหละยายตาไม่มีเครื่องกรองไม่มี มัน ซื้อได้แล้วมันก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกเครื่องกรองแต่ยายตาบอกแล้วขี้เกียจ ทำ ขี้เกียจมานั่งล้างถึงเรามากรองทำที่เยอะๆทำที่ที่เยอะๆไว้เราก็ไม่มีอะไรใส่เก็บอีกนั่นแหละเพื่อนๆจะใส่อะไรเก็บล่ะ จะเอาอะไรใส่เก็บล่ะเพื่อนๆมันก็เอาไว้ได้ไม่นานเหมือนกันแหละทำทีก็กิน ตีตีใส่อย่างมากเอาเพื่อนๆยายตาให้สัก เดือนหนึ่งเนี่ย แล้วเราจะเอาอะไรใส่ล่ะ น้ำผลไม้นะที่เรากรองมาที่เราต้มกรองมาน่ะนะอันนั้นมันมันต้มกรองนะมันมีหลายอย่างละเพื่อนๆ แต่ที่เราต้มกรองมา เหมือนน้ำองุ่นน้ำอะไรนะที่เรากรอง ทีนี้เรา กรองได้แล้วเราจะ มันไม่มีอะไรใส่อีกอะไรเพื่อนๆนะ อะไร ถึงเราจะทำกินบ่อยๆทุกวันสดๆเอามาปั่นกินทุกวันยายตาก็บอกแล้วว่า ต้องมานั่งล้าง เครื่องปั่นเครื่องอะไรอีก ยุ่งยากกินแบบยายตานี่แหละง่ายๆสะดวกสบาย น้ำผลไม้สดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เฮียตาเอาแค่นี้แล้วเพื่อนๆเยอะแล้ว ที่เหลือเอาไว้ให้นกเขากินบ้างเดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ ถ้าอันนี้หมดก็มาเก็บใหม่นี่ อันนี้ยายตาเอาตะกร้าใหญ่มานะนี่ เนาะ นั่นแหละแค่นี้แหละเพื่อนๆอันนี้ก็แค่นี้อันนี้มาเก็บมาเก็บทำให้เพื่อนที่ขอมานะเพื่อนๆ เพื่อนเขาขอมาเออนั่นแหละเหลือมาเยอะแต่ทางนี้เลยเยอะนี่นี่นี่ เหลือทางนี้เยอะๆอีกนี่ จมจมจม เนาะ ขอมายายต๊ะจัดให้ ถ้าอะไรที่ไม่ลำบากเกินแรง ต๊ะจัดให้ได้อยู่แล้วเนาะ แค่นี้แหละ คิดถึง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 นี่สีสวยเนาะ เนาะ อืม จ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึง